อ๋ออ่ะ
เอาเลยเอาเลย จิ้มเลย เรา
จริงๆถ่ายตอนเต็มมันจะดูน่ากินนะ
อ่าไม่เป็นไรหรอก ดูเป็นคลิปเรียวๆดี
อืม
เที่ยวกินจริงกินเอ้ยจริงกิน เที่ยว จริงกินจริง มีความเหมือนครัวซองเบาๆไซส์แบบมินิครัวซองอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนนะ
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ EP ที่ 3 สำหรับทริปแม่ฮ่องสอนของ KimFai Family สำหรับวันนี้เราขอพาทุกคนมาที่ปางอุ๋งค่ะ ที่ปางอุ๋งแห่งนี้นะคะ เรียกได้ว่าสงบร่มรื่นจริงๆ ได้มาล่องเรือชมบรรยากาศทิวสน ฟังเสียงคลื่นน้ำเสียงนก เสียงลม เป็นการพักผ่อนที่ดีมากๆเลยค่ะ ฝ้ายก็เลยขอเก็บเสียงบรรยากาศของจริงมาให้ทุกคนได้ฟังกัน ลองจินตนาการตามว่าได้ไปสัมผัสด้วยตัวเอง ฟินไม่น้อยเลยนะคะ
โอ้มีเด็กหนาว
สน
ตอนนี้เรากำลัง พาทุกคนไปเที่ยวชมปางอุ๋งกันนะคะ ทุลักทุเลทัวร์ของเรา ค่อยๆไปเดี๋ยวเด็กหน้าทิ่ม
นี่ก็คือลูกสนนะคะ ที่เราพบเจอในปางอุ๋งนะคะ ลูกใหญ่มาก ปกติไม่ค่อยเจอลูกใหญ่ลูกเล็กๆอันนี้สามารถเอาไปเคลือบแครกเกอร์ได้ เอ้ยไม่ใช่เคลือบแลกเกอร์ หิวแหละดูออก <laughs> ปกติอะถ้าตามตลาดเชียงใหม่ พวกตลาดทำมืออะไรเงี้ยขายลูกละ10-20 บาท อันนี้ก็
อันนี้ฟรี
ใช่อันนี้ฟรีค่ะ สามารถเก็บได้
แลกเกอร์เป็นร้อย
<laughs> แลกเกอร์เสียค่าแลกเกอร์อีก100 บาท ดีค่ะดีธรรมชาติ
เมื่อกี้ก็เรา ลองถามคุณลุงที่ล่องแพเนาะว่าที่นี่บ้านพักราคาเท่าไหร่บ้างก็จะมี2ราคามีหลังเล็ก 1,400 แล้วก็หลังใหญ่ประมาณ 2,400 2,300 เนี่ยแหละ ก็ใครที่สนใจนะคะก็มาพักที่นี่กันได้ เหนื่อยมาก เดินมาแค่เนินเดียวไม่ไหวแล้ว แล้วก็ถ้าโชคดีก็จะเจอหงส์ด้วยมีหงส์ขาวกับหงส์ดำที่นี่ คุณลุงบอกว่าโครงการ ป่าไม้ที่นี่เขาเอามาปล่อยก็ หงส์ดำนี่คือออกลูกเยอะแล้วก็ปล่อยไปหลายตัวแล้วแต่ว่าหงส์ขาวมีแค่2ตัวนะคะโชคดีก็จะเจอ
นี่ไง มันเห็นอยู่
นั่นไงหงส์ขาวนอนอาบแดดอยู่มองเห็นไหมไกลๆ นู่น อยากถอดแมสขออนุญาตถอดแมสนะทุกคนไม่ไหวจริงๆ เรามาวันอังคารวันนี้วันอังคารเป็นวันธรรมดาที่ไม่ใช่ช่วงเทศกาลคนก็จะแบบบางตาแต่ข้อเสียคือไม่มีหมอกนะเรามาไม่เจอหมอกแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้ตื่นเช้ามาเจอหมอกอยู่แล้ว มีเด็กเหนื่อยไปแล้วหนึ่ง ถ้าอยากเข้าไปข้างในตรงลานกลางเต็นท์ก็ต้อง มาจ่ายค่าตั๋วค่าเข้าก่อนนะ อันนี้เราเลือกที่จะจอดรถไว้ข้างหน้าเพราะว่า ไม่อยากเสียค่าจอดรถ <laughs> ไม่อยากเสียค่ารถเข้าก็เลยเข็นกันมา สภาพก็จะเป็นอย่างคนนี้ <laughs> ไปแล้วหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราจ่ายค่าตั๋วแล้วเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ไม่เก็บแล้วลูกนี้มันขาด อ้าวหลับไปแล้ว
น่าจะไม่หลับนะเมื่อกี้
หรอหลับแล้ว หลับแล้ว
เชียกลัวคว่ำเลยไม่คว่ำนะ รถมันดีไซน์ออกมาให้แบบไม่ได้คว่ำไปข้างหน้าง่ายใช่ไหม
สี่ล้อมันไหวอยู่แล้วแหละ
เออ อาหารหงส์เหรอสวอน
มีอาหารหงส์ขายด้วย20 บาท
โอ้โหมีแค่สองตัวไม่อ้วนตายเลยเหรอ
เออกินกันแบบ อิ่มหมี่พี่มัน
ตัวอะไร
มีประตูเปิดปิดนะจ๊ะ 7 โมงถึง 2 ทุ่มสำหรับใครที่ไม่ได้มากางเต็นท์ที่นี่เนาะ ก็ ค่าเข้าคนละเท่าไหร่อ่ะ
20 บาท เด็ก 10 บาท
ค่าเข้าผู้ใหญ่ 20 เด็ก 10 บาท ไป เราไม่ได้ให้อาหารหงส์นะ เราเชื่อว่าหงส์น่ะมีพี่มันอยู่แล้ว
นี่จ่ายแล้วใช่ป่ะจ่ายให้เรา
จ่ายแล้วค่ะจ่ายแล้ว
ทุกคนแล้วยัง เราเข้าไปมันมีอะไร
เข้าไปก็น่าจะมีลานกลางเต็นท์สนใดๆ
อืม
ต้นสนนี้ก็ไม่ได้ขึ้นเองนะ คง
ปลูกเหรอ
ใช่กรมป่าไม้เอามาปลูกค่ะ
อ๋อ
คุณลุงบอกว่าปลูกตั้งแต่ปี 28ก็คือ
อืม
37 ปีแล้วที่เราเห็นกันอยู่นี้นั้น
อ๋อ
ปลูกตั้งแต่ต้นกล้าต้นละ 35 บาท ใช่
นี่เขาบอกราคาได้วยเหรอ
เขาบอกยันราคา ใช้เวลาทั้งหมด 37 ปี ถึงได้สูงขนาดนี้ทุกคนเห็นไหมว่ามันสูงมาก หลับไหมจ๊ะ
ไม่อะ
ใครที่มีลูกเล็กและอยากพาลูกมาเที่ยวก็จงดูเราเป็นตัวอย่าง อย่าหาทำนะจ๊ะ <laughs> ไม่ได้สร้างความลำบากให้ลูกนะ แต่สร้างความลำบากให้พ่อแม่ น้องปานระวังตกไปนะลูก แต่วิวมันก็สวยดีนะ แบบ มันดูเวิงเวิงดูโค้งโค้งแบบ
อืม
มองแหง่นขึ้นไปก็แบบ
ฮอกวอตส์
โอ้ ใครที่อยากมา social detox ก็จงมา ดีท็อกไม่ได้อะมีสัญญาณเน็ต
กูถ่ายรูปอัพไอจียับเลยนะ
เออใช่
มันจะดีท็อกยังไง
ใครที่มาเส้นทางแม่ฮ่องสอนก็คือ เชื่อว่าอัพรูปยันสิ้นปีอะจ้ะ นี่ไงเขามีลานจอดรถให้ตรงไปอีก 200 เมตร จริงๆเอารถเข้ามาได้แหละ แต่ว่าจะเสียค่ารถเข้ามา ถ้าไม่กางเต็นท์ไม่ได้อะไรเลยคิดว่าอยากจะมาเอ็กซ์ไซส์เบาๆก็เดินเข้ามาจ้ะ
นี่นะทุกคนใครที่จะมาก็ ห้ามประกอบอาหารปิ้งย่างนะคะบริเวณเต็นท์พักแรมปรับไม่เกิน 100,000 บาท ถ้าอยากกินหมูกระทะหรือใดๆปิ้งย่างร้านค้าสวัสดิการมีนะคะจงไปอุดหนุน ค่าปรับโหดมากอย่าหาทำนะทุกคน
วิ่ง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  ไม่เคยลองวิ่ง
หรือเราเดินขึ้นไปดูข้างบน
ได้มันเข็นขึ้นได้ไหมล่ะ
เนี่ยมันมีเนิน
อ่ะได้ไป
เฮ้ยถุงเท้าหายไปข้างนึงว่ะ หล่นไปตรงไหนวะ
เช็คก่อนไหม หล่นไปไหนแล้ว
ไปข้างบนใช่ไหมเดี๋ยววิวตามไปไปเข้าห้องน้ำ
อ่า
น่าจะอยู่ระหว่างทางแหละ
เออเดี๋ยวเราวิ่งอันนี้เองก็ได้
โอ้เดี๋ยวเดินขากลับก็นะใครจะเก็บถุงเท้าเด็กไป
เออ
น้องวันนั่งสิลูก
ไหวเปล่า จุดทำไมเราเอาชนเด้อ เดี๋ยวค่อยดูขากลับไป
ห่วงจังถุงเท้าน้อง
มันเย็นจัง
อันนี้คือเป็นโซนที่พักเหรอ
ไม่
หรือว่าเป็น
ฟิลอุทยาน feel แบบสวน
ไม่ใช่เนี่ยไอ้หลัง
ไม่รู้
เราสามารถเข้าได้เนาะ ได้สิ
ขยะเขาไม่ได้ทิ้ง
ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาจนสุดข้างบนแล้วนะคะของปางอุ๋งก็จะเป็นโซนของเหมือนเป็นสวนของ กรมอุทยานที่เขาปลูกไว้สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาถ่ายรูปกับดอกไม้ได้นะคะก็ เนาะ เดินขึ้นมาเหนื่อยๆก็มานั่งพักกันก่อนตอนนี้คนอื่นก็เข็นเด็กไปซึ่งเราหยุดเข็นเด็กไม่ได้เลย <laughs> หยุดเข็นปุ๊บลองปั๊บนะคะใครที่มีลูกเล็กจะมาเที่ยวก็สามารถดูเราเป็นตัวอย่างได้ว่า ก็ อึดนิดนึงนะ <laughs> มาได้แหละมาได้แหละเด็กน้อยมาได้ขึ้นรถพันโค้งกี่พันโค้งก็มาได้ไม่เมาด้วยนะคะมีแต่ผู้ใหญ่ที่เมาซะเองมากกว่าก็ ยังไงใครที่จะเอาลูกเล็กมาก็มาได้นะจ๊ะ
คำว่าปางหมายถึงที่พักของคนที่ทำงานอยู่ในป่า ส่วนอุ๋งหมายถึงที่ลุ่มต่ำลักษณะเป็นแอ่งกระทะมีน้ำขัง โดยปางอุ๋งมีลักษณะเป็นพื้นที่อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่บนยอดเขาสูง ริมอ่างเก็บน้ำมีทิวสนที่ปลูกไว้เรียงราย ให้บรรยากาศเกาหลีสุดๆเลยค่ะ ถึงแม้จะไม่ใช่หน้าหนาว อาจจะไม่มีหมอก แต่ที่นี่ก็สวยร่มรื่น อากาศดีตลอดทั้งปี และนอกจากวิวสวยๆแล้ว ที่นี่ยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้ ก็คือการล่องแพไม้ไผ่ โดย1ลำนั่งได้2คนค่ะ รอบละ 150 บาท 30 นาที นับว่าการมาที่นี่เป็นการได้พักผ่อน ได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองและธรรมชาติ แถมได้ออกกำลังกายเบาๆด้วยนะคะ ถ่ายรูปกันจนหนำใจก็ได้เวลามื้อเที่ยงแล้ว เราเลือกทานร้านที่อยู่ไม่ไกลจากตัวปางอุ๋ง ขับรถออกจากปางอุ๋งแค่ 5 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปทานมื้อเที่ยงกัน
ทำไมหัวร้อนจังเลยเหรอ
หมายถึงอะไร
อุณหภูมิอุณหภูมิ
อ๋อนึกว่าหมายถึงนิสัย
ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่แก้มเย็นนะ
แดด แดดร้อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ๋อ นี่ก็เป็นบรรยากาศของ ร้านคาเฟ่แถวปางอุ๋งนะคะ ที่เรามาแวะกัน จริงๆแล้วเขามีเป็นโฮมสเตย์ด้วยเห็นไหมทุกคนมีบ้าน ชื่อว่าบ้าน ไม้ไผ่นะคะ บ้านไม้ไผ่4บ้านไม้ไผ่5ทำไมถึงชื่อบ้านไม้ไผ่อยากให้ทุกคนดูว่าแบบโอ้ยเดี๋ยวเราถอยให้ดูนะ โอ้มันจะเป็นซุ้มไม้ไผ่แบบนี้เลยเนาะ ได้ยินเสียงไผ่กันไหมอ่ะ โอ้ คือบรรยากาศดีมากทุกคนแบบ ร่มรื่นอ่ะ เย็นด้วยที่สำคัญที่นี่นะคะ เจ้าของเป็นทาสแมวนะ บอกว่ามีแมวอยู่18ตัว <laughs> ใครที่จะมาพักก็ ใครที่เป็นทาสแมวก็จะชื่นชอบหน่อย เพราะว่า กลางคืนจะมีน้องแมว อาจจะเดินเพ่นพ่านเข้าไปในห้องได้อยู่ โอ้บรรยากาศดีมาก ก็คือมี สวนดอกไม้ร่มรื่นเย็นๆมีกล้วยไม้นะคะโอ้ดูท้องฟ้าดิทุกคนฟ้าแบบเป็นฟ้า แล้วที่สำคัญที่นี่นะเขาเป็น วิสาหกิจชุมชนที่คั่วกาแฟเองนะคะเป็นกาแฟสด รับรองว่ากินแล้วแข็งทั้งคืน เฮ้ยหมายถึงตานะ นี่นะคะตรงนี้ข้างหน้าจะเป็นโซนคาเฟ่แต่ถ้าโซนอาหารก็จะอยู่ข้างใน นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ยทาสแมว
ดัมโกแน่
<laughs> สูตรคุณลุง
เอ้ามาเมื่อไหร่
มีเด็กมาตามอีกแล้ว โอ้ยกลิ่นชาหอมมาก
ชาที่นี่ต้มแบบใช้กาแบบนั้นนะแรงดันนะ
อื
กาเห็นไหมกาโบราณกาที่ลุงต้ม
ม อ๋อการเหลี่ยมแบบนี้ โอ้ยหอมจัง ป้า ชาสักแก้วไหม หอมมากเลย
เมื่อกี้สั่งแล้วไงชามะนาว
ชามะนาวค่ะ
แล้วก็ ชานมเย็น
ใช่ใช่ ฮะ
ดีมากหอมมากดีมาก
หอมเนาะหอมโอ้แล้วความแบบพิถีพิถันชิวๆดีจังเลยอ่ะ
เออ เอาน้
น้ำเปล่า อ๋อไม่ อ๋อไม่ค่ะไม่ นี่คือ ข้าวดอย คุณป้าที่รับเมนูเราบอกว่าข้าวดอยเม็ดจะใหญ่ๆอ้วนๆหน่อยแต่เราก็ดูแล้วมันจะแบบแฉะนิดนึงสไตล์ อุ้ย ข้าวดอย มีเมนูเรามีอะไรนะลาบคั่วหมู
อือหือ
ต้มจืดไข่น้ำแล้วก็ อันนี้อะไรนะ
ไส้กรอก
มี
ขนมปัง
ไม่ใช่ไส้กรอกอันนี้ไม่ใช่ไส้กรอก
อันนี้คืออะไรนะ ไข่ไก่อุ๊บ
อ๋ออันนี้เอาที่มีใช่ไหมนึกว่าให้ไล่ทุกอย่าง
อ่ะ อ๋อไม่
ไข่ไก่อุ๊บ
ทีวีไส้กรอกคงไม่ต้องรีวิวมั้ง
ลาบคือดีลาบมีกลิ่นเฉพาะลาบเหนือ
ดีมาก
ไข่ไก่อุ๊บก็แบบเขาบอกว่าใส่มัสละ เป็นสไตล์ พม่า คล้ายๆเขาบอกว่าไข่ราดด้วยน้ำพริกอ่องแต่ไม่ใช่น้ำพริกอ่อง ดีขนาดแบบเด็กเด็กยังโวยวายจะกินข้าวแล้วนะ คนนี้อ่ะ เหมา ฮอทดอกไอเหมาไส้กรอกไปคนเดียวเลย1 จาน หมดเกลี้ยงทุกอย่าง
หลังจากที่ทานมื้อเที่ยงเสร็จเราก็ขอตัวเข้าที่พักเพื่อพักผ่อนกันก่อนค่ะ และในมื้อเย็นนี้เราเลือกที่จะทานหมูกระทะริมน้ำ วันนี้เราสั่งขาหมูหมั่นโถจากร้านอาตีน้อย แล้วให้เขามาเสิร์ฟถึงที่ร้านหมูกระทะเลย การได้นั่งกินหมูกระทะพร้อมเพื่อนๆและครอบครัวท่ามกลางบรรยากาศยามเย็นที่หมู่บ้านรักไทย ฟินสุดๆเลยค่ะ แถมราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ
อ่ะ
อุ๊ยพอดูในกล้องแล้วแสงมันดูแบบ แสง twilight อะ Enjoy กับ การกินอะไรอุ่นๆ เออเป็นทริปกินว่ะ
อุ้ยนี่ยังซอฟ
นี่ยังสอบๆต้องทริปหาดใหญ่เรา
ใช่อันนั้นคือแบบ
รถมันเอาหนังไปเอาชอบหนัง
ไม่เอาเก็บไว้เป็นคนนะ คือแยกไม่ออกเลยอะไรคืออะไร
แล้วเห็นไหมตะกี้ควันไปทางนู้นเห็นไหมทุกคน ควันเข้าหน้าฉันแล้วเนี่ย เป็นอะไรล่ะเนี่ย
จบไปแล้วค่ะสำหรับทริปนี้ วันรุ่งขึ้นเราก็จะเดินทางกลับกันแล้วค่ะฝ้ายก็ขอลาเพื่อนๆไปด้วยภาพบรรยากาศยามเย็นพร้อมมื้ออาหารสุดพิเศษหมูกระทะของเรานั่นเองสำหรับทริปหน้าของครอบครัวเราจะไปที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง KimFai Family วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
วิธีนึ่งไงอ่ะ
วิธีนึ่ง
นึ่งหมั่นโถ ฉบับยุนนาน
ใช่ใช่ยืนฉบับยืนนาน
ยืนอยู่
ยืนรออยู่นานเลยต้องนึ่งแบบนี้
อันนี้คือยืนมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย เออเอาร้อนไหม
เฮ้ย
work ไหม
ได้อยู่อ่ะลองจับอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเออได้ว่ะนิ่มว่ะ ก็คือ
อาจจะได้รสหมูกระทะด้วย
เออ นี่เป็นแบบสูตร
ไม่อย่างนี้ได้
สูตรนึ่งลมควัน
สักพักชุบน้ำมัน เอ๊ะสักพักชุบ
เออ สูตรยืนนาน ไม่นั่งนะจ๊ะ